สวัสดีครับแบงค์เส้นเล็กนะครับผมนะครับก็ วันนี้หลายๆคนอาจจะ งงนะครับว่าวันนี้แบงค์มาอยู่กับ TMG ได้อย่างไรนะวันนี้นะครับแบงค์ก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่าความเป็นไปเป็นมาแบงค์มาอยู่กับ TMG ได้อย่างไร นะครับผมนะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับปุ้ยนะครับวงแอลกอฮอล์นะครับผมนะก็มีการพูดคุยกันนะครับเพราะว่าหลังจากที่แบงค์ ได้หมดสัญญากับค่ายเพลงเก่าแล้วก็ ทำให้แบงค์เนี่ย พี่จะไปทางไหนดีวะปุ้ยอะไรเงี้ยปุ้ยก็เลยบอกเนี่ยขอคำแนะนำว่าปุ้ยก็เลยแบบเสนอมาว่าพี่อยากมาอยู่กับค่าย TMG ไหมเราก็เลยแบบ เอาซี่อยากอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็คืออยากลองเป็นประสบการณ์ใหม่ๆด้วยครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือค่าย TMG เนี่ยมีชื่อที่อยู่ทางฝั่งใต้นะครับผมนะแบบก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของแบงค์เลยที่ได้มา ทำงานครั้งแรกนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับปุ้ยแอลกอฮอล์มากๆนะครับผมนะวงแอลกอฮอล์นะครับที่ ชักนำนะครับผมนะให้มารู้จักกับ TMG Record นะครับผมนะครับ
หลังจากห่างหายจากช่วงนั้นกับเพลงดัง หายไปทำอะไรยังไงมาบ้างฮะ
แบงก์ก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับผมมันก็ยังคงแบบว่ายังคงอยู่ในวงการบันเทิงเหมือนเดิมครับมันก็ยังเดินสายเล่นคอนเสิร์ต ทั่วประเทศเหมือนเดิมแต่สิ่งที่แบงค์ได้มาเพิ่มมากขึ้นก็คือแบงค์ได้เป็นนักแสดงด้วยนะครับผมนะแล้วก็ผ่านการแสดง ละครช่อง 5 นะครับแล้วก็ ภาพยนตร์นะครับอยู่ 3 เรื่องนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆเหมือนกันครับแล้วก็แบงค์ก็ยังคงไม่ได้หายไปไหนนะครับห่างหายจากหน้าจอไปไหนครับก็ยัง อยู่หน้าจอเหมือนเดิมครับ
รู้สึกอย่างไรบ้างนะฮะกับสำหรับการเดินทางมาภาคใต้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ถามว่าเป็นการเดินทางมาที่ภาคใต้เนี่ย แบงค์เดินทางมาบ่อยครับแต่ว่าถามว่าถ้าเกิดการมาทำงานกับค่ายเพลงทางใต้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของแบงค์เลยที่ร่วมนะครับ ทำงานกับครอบครัว TMG Record ครับก็รู้สึก ดีใจครับดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว TMG นะครับ
กับซิงเกิลแรกที่กับ TMG เนี่ยเป็นสไตล์ไหนครับ
สำหรับซิงเกิลของแบงค์เลยครับก็ทุกคนน่าจะรู้จักสไตล์ของแบงค์เส้นเล็กน่าจะเป็นแนวไหนนะครับผมนะฮะก็คงยังคงความเป็นสามช่ามีความโจ๊ะอยู่ในบทเพลงซิงเกิลใหม่เนี่ยก็อาจจะมีบวกเข้ามา ด้วยความน่ารักที่มันมากขึ้นแล้วนำเสนออะไรที่มันใหม่ๆบ้างนะครับแล้วก็แต่ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับก็ยังคงความโจ๊ะคงความน่ารักเหมือนเดิมครับ
แล้วก็อยากให้เซเล็กฝากถึงแฟนๆคลับของ TMG หน่อยครับ
ครับก็นี้ก็ถือว่าเป็นซิงเกิลแรกของแบงค์นะครับกับค่าย TMG Record นะครับก็ขอฝากแฟนๆนะครับทั่วประเทศนะครับผมเนี่ยอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับผมนะอัปเดตข่าวสาร ของศิลปินทุกๆท่านนะครับผมทุกๆคนในค่ายนะครับผมนะได้ที่ ข้างล่างนี่เลยนะครับรายละเอียดเราจะขึ้นไว้ให้นะครับผมนะก็ ฝากติดตาม TMG Record ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผมทีมงานนะครับ TMG Record แล้วก็ศิลปินทุกๆท่านนะครับทุกๆคนนะครับก็ ทุ่มเทนะครับกับการทำงานทุกๆคนเลยนะครับผมแล้วก็ขอฝากติดตามและสนับสนุนกันเยอะๆนะครับผมนะฝากด้วยกันนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ